โอ้ มีโอ้เสียเนาะคนคนคน ไอ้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  ไอ้ ไอ้ ไอ้ไอ้ มีอะไรวะไอ้ ไอ้ไอ้เดี๋ยวนี้สิ มีอะไรวะไอ้ไอ้ โอ้ เดี๋ยวใช่ไอ้ไอ้อยู่ปะ อยู่ไหม
มันถามหายังวะ ถามหาหมาบ่ ไปไปฝ่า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  ฝ่าฝ่าฝ่ามันมันจีบเดียวมันจีบเดียว ไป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 
ไอ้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 อยู่ใช่ไอ้ไอ้ เจ้า เจ้ามีมาบ่
โอ้ยมันก็มีแล้วเนาะ
โอ้อยากแห้งนี่อยู่นี่
โอ้ยที่พาไปเถียงมาไปเถียง
อยากแห้งแห้งเจ้ากินแล้วหรอบ่
โอ้ยกินแล้วแล้วก็จังว่าเป็นจังซี่ที่ล่ะเดี๋ยวนี้
เจ้าเจ้าโอ้ปะปะปะตีละปะปะอยากอยากอยากมาแห้งนี่อยู่นี่
ไปไปไป
ตีละปะปะปะ ใช่แล้วมาเจ้าไอ้ มาเจ้าใช่
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวสิดังไฟสักก่อนบาดแรกว่านั่น
ปาดเอาเป็นเตาเลยบ่
บุ้ยขัวใส่กระทะ
อยู่ว่ะ ใส่หลอดเจ้า
อุ้ยรอเราค่อยไปตัดเอา
ใส่บ่วงบ่
บ่ยากบ่ยากตัวนี้บ่ยาก
ขอขอบ่วงเด้อ
โอเคโอเคโอเคแล้ว
โอเค
แล้วสิดังไฟซะก่อนมันจะค่อยคัก
เนี่ยหัวใส่ข่อยเห็นมานี่ข่อยเห็นมาจะไหม
โอ้ยมันก็มีอยู่แล้ว
มาอยู่สิ อยากแห้งนี่อยู่นี่สิ
นี่เลยมาเฮา
โอ้ย ยำยำแห้งดีคอยมากไร
วางความมาโอ
คอยมากไรคอ้ยมากไร
ยพี่
โอ้ยใส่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 
สองตัว
อยู่อ่ะโอ้ยคอยมากไรยำมาหมา
เบิ่งที่ล่ะ
ยำยำเลยจำโม่พร้อม
แมน
ปอดนี่บอกมาเจ้านี่บอก โอ้ขอยมากไรขอยมากไรนี่ขอยมากไรยำยำจำโม่พร้อมอุ้ยอยากอยากดีขอเอาสวนเด้อสวนสวนขอเอาสวน นี่ไหนล่ะว่าตัวนี้บอลจริงไงบ่พี่ นี่บอลจริงไงบ่ เอานี่เนาะเอานี่เนาะสัน เอ้ยตัวนี้ละตัวนี้ละโอเคโอเค
เอาตัวนี้บ่ เอาเอาตัวนี้เนาะมันเป็นแต่ไงกันเนาะ อ่าเอาตัวนี้เอาตัวนี้ละ อันดับแรกนี่เสียบปลั๊กซะก่อนนี่ นี่เสียบปลั๊กซะก่อนไปเดี๋ยวก็เอาตะกร้านี่มาเสียบ อ้าว เบิ่งไฟเบิ่งไฟกดกด นั่น ถ้าจะเข้าซะก่อนสองสามนาที ใจเย็นใจเย็น ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าสีกซะก่อน นี่ สีกสีกสีก นั่นดิมาเฮาได้แล้ว มานี่เฮาใส่เครื่องปรุงมานี่ ปั๊บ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 มาสีเนาะเฮาใส่เข้าไป นี่ เรียบร้อย บัดนี้เราก็เติมน้ำบัดนี้ นี่นี่ ใส่น้ำ ประมาณนี้พอ เดี๋ยวมันจางโพด เรียบร้อย
บ้านนี่เอากะกินเอา
กินเอา
ลุย
ย่องเข้าไป อื
โอ้
ม แซ่บขนาด มาตัวนี้มันคักแฮง
ดีหลาย
เยี่ยมยอดเลย